เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม ชัดมาก
สวยสวยสวยจริง
หมายถึงคนเหรอ
ๆใช่
<laughs> พวกเธอดูฉันชงให้หวานเจี๊ยบขนาดเนี้ยนางยังไม่เล่นเลย งงมาก เธอเล่นหน่อยก็ได้ชงให้หวานเจี๊ยบขนาดนั้นนะ
ไม่เอาอยากชมว่าซีหล่อได้ปะล่ะ
ได
เอ้อก็แค่นั้น
โอ้โหพอเขาชมแล้วมั่นขึ้นมาเลยอ่ะเหมือนกินเม็ดมั่นเข้ามา
ไหนมีอะไรอยากชมเฮียชมหน่อย
เฮีย
ครับ เฮ้ยหลบตาทำไม
เอาจริงไหม ครั้งเนี้ย พอเฮียตัดผมสั้นอ่ะน่ารัก เขินนะดิ
อะไร
แต่น่ารักน่ารักน่ารัก
มีเดี๋ยวคนบอกว่าหล่อขึ้นนี่บอกว่าน่ารัก
แต่ในสายตาผมว่า
เอาโอเค
น่ารัก
ได้หมดซีว่าไงก็ว่าไง
อยากหล่อหรือน่ารักอยากหล่อหรือน่ารัก
ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้เลย
ถ้างั้นน่ารักสำหรับผมแล้วกัน
ได้เลยครับได้ครับ